บันเทิงอีกแล้วครับตาดีนะ วิฟฟาร์มฟิกเกอร์ด้วยนะ สบายใจ นะ สู้เดียวกับเฟิร์สบัตเหรอ สู้เดียวกับตูเรนฟาร์ม <laughs> ชนะไหมล่ะ ปัญหาคือมันออกของฟาร์มไม่ได้ครับ <coughs> ของฟาร์มนี่คือเขาเรียกของถูกแต่ว่าคุ้มค่าราคานะ <coughs> ปัญหาคือมันออกของฟาร์มไม่ได้ครับ ไม่เอาพันธิตมามันก็ออกของฟาร์มไม่ได้ไม่ ออกของฟาร์มไม่ได้มันก็ได้เขาเรียกว่าได้ของป่าของถูกอะครับไม่ได้นะครับ <coughs> มีเวลาประมาณชาติหนึ่งอะ <coughs> มีเวลาประมาณชาติหนึ่งในการเปลี่ยนนะครับ <laughs> ไป <coughs> โอเมดเดินค่อนข้างดีครับ <coughs> นาตยาเล่นเก่ง สวยครับ ปัญหามันจะมีช่วงแบบดูดลงดูดเลือดนะไม่ได้นะ <coughs> ใจเย็นๆนะครับ ทาชิหายนะนาตยานะ ยังไม่มีอันติเลยเนี่ยสิ อยากไปแก้แค้นให้แล้วเกิน ขอคืนอ่ะ ต้องบอกว่าอยากไปแก้แค้นให้แล้วเกินนะ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ <coughs> ใส่แตกก่อน ไม่มีอันตินะครับ ทาชิเข้ากลางนะทาชิเข้ากลางนะ ทาชิเข้ากลางนะ ไม่หลอกอ่ะ ไป ลิงอยู่บนครับลิงอยู่บน ทาชิเข้ากลาง ทาชิเอากับแม็กอะ ถามจริงทาชิถามจริง ถามจริง เออมันเอาจริงนะ เฮ้ย รอพี่แป๊บนึงครับพี่ไปถึงแล้ว พี่คงไม่โดนทุบตายนะ สบายใจ ตายไป <coughs> ไม่รู้มัน เล่นป่าไม่เอา พนิษมาก็บรรลัยครับ <coughs> ขาดไอเทมป่าไป อย่าไปว่าแต่สู้ลิงอะสู้แวนให้ได้ก่อน <laughs> วิบไป นู่นน่ะเลทสุดๆนู่นน่ะ เลทสุดๆก็ไม่ใช่ว่าแบบกดเขาได้นะเลทสุดๆก็คือ พอสูสีอะ น่าจะไม่ถึงเลทอะผมว่าน่าประมาณสักนาทีที่8นาทีที่9น่าจะจบแล้ว มันก็ยากแล้วเกินอะ ของนุ้ยยืนไม่อยู่เลยเหรอ ป่าไม่ไหวใช่ไหม ยอมไหมเหรอโอ้โหไม่อยากยอมเลยอะ เรา stream อยู่ด้วยดิ ยอมไม่ได้ดิ stream อยู่เสียหน้า ประตู สู้ๆนะสู้ๆนะ เดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆในช่องให้แบบเป็นกำลังใจให้พวกเธอเลยนะ รู้ป่ะ นี่ดูพี่ๆกันนี่เล่นกันเก่งๆทั้งนั้นเลย ไม่รู้มัน ทำคนอื่นก็ลำบาก โอ้ยจะโทษใครเหรอ เลนฝ่าไม่เอาพนิษมา ตีใครเข้าเนี่ยฮะ ไหวอยู่นี่ไง ออฟเลนนี่กูฝั่งนี้กดสบายเลยบอกงี้ ไหวอยู่ฝั่งเดียว เอาแล้วเอาแล้วมา ตัวที่สองมาแล้ว ขอแบกตัวขอแบกตัว โอ้โห มาเล่นแพ้ตาแรกเพราะมึงเนี่ยวิบ <coughs> จะให้โทษใครเหรอปะโท <laughs> มันเขาไม่ได้เอาพาณิชย์มาครับ เล่นป่ามะเขืออะไรก็ไม่รู้ ตูเลนไงตูเลนเฟิร์สวันไงฟาร์ม <laughs> แบกไม่ไหวหรอก เอาใหม่ครับเล่นใหม่ง่ายกว่ามั้งว่า <laughs> เล่นใหม่ง่ายกว่าเหรอ เล่นยาก ฝั่งนู้นมาเต็มเลยนะถอยนะถอย ลิงมาแล้วลิงมาแล้วถอยเลย ถอยเลยวิบถอยเลย ตายแทนแล้วนะ มันต้องถอยตั้งนานแล้วไง ต้องให้ไปดักให้หรือไง ถ้าบอกถอยตั้งแต่แรกแล้วถอยเราก็ไม่ตายแล้ว ป่ามันตายไม่ได้ไง ไม่ได้ฟังหรือไง ไม่ได้อยากไปตายให้หรอก ไป น้ำอยู่ตัวเดียวนะ โอ้ย เฟี้ยวจังเว้ยแวนเว้ย มีแต่ตัวตายก็เลยนะ damage มันยังน้อยอยู่ครับ damage มันยังน้อยอยู่ เรื่องค่อนข้างยาก เขาไปไปกินเรียกหมั่นไส้เฉยๆ <laughs> หมั่นไส้เฉยๆนะครับเลยเข้าไปนะเข้าไปตุดตุ่นนัวเขาหน่อย ขอสักตัวก็ยังดี <coughs> ว่าติดฟอสเก็บน่าจะดีกว่า15 วิมีอันตีนะครับ ลิงเขาอยู่ข้างล่างน่ะอยู่แถวนั้นแหละเพิ่งตีบูเสร็จนะ แวนอยู่นี่นะ แวนอยู่บน มันอยู่ตัวเดียวเอาปะเนี่ย ระวังนะระวัง แวนมันกลับแล้วแวนมันกลับแล้ว เฮ้ยโดนลูด ตอนนี้ต้องพึ่ง damage ย้อนอะตอนนี้ แหมเมื่อกี้เราก็น่าจะกดพันทิตมาเองนะ ลืมเรื่องนั้นไปซะสนิทเลย <laughs> ได้แม็กฝ่าได้เวลาฮีโร่อยู่ ทำไงอ่ะ <coughs> ตอนนี้มันเละเทะหมดแล้ว นี่เมื่อกี้ให้โตโร่ฟาร์มแล้วแจ๋วเลย ได้คลิปด้วย ต้องไปเกรงใจมัน ยิงไปดิน่ะตายแล้วน่ะ เออนั่นแหละ ยิงไปยิงไปน่ะตายแล้วน่ะ ถอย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 เดี๋ยวดึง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 ถอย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  เฮ้ยระวังนะครับระวังนะเอาโดนดึงแล้วไปเดินผ่านหน้าแบบนั้นโดนแน่นอนนะ มันรอรูดอยู่แรงแล้วฝั่งนั้น <coughs> 25 วิมีอันตินะครับ โอ้ตัวโลถอยบ้างก็ได้ครับ รู้ว่ายืนได้อยู่แต่มันไม่มี damage ไปช่วยไง ยืนได้นานอยู่มันคือมันนานอะมันนานจนตายอะ ดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว ผมเอากิกซี่ก่อนนะออกมาหนึ่งตัวก่อนแล้ว โอ้ย <coughs> ปึ๊กโอ้ย ไอช็อตนี้สวยช็อตนี้สวย เฮ้ยชอบโตโร่ช็อตเมื่อกี้อะ เขาเรียกว่าทุบลอยนะ ต้องดูว่าดึง late ได้ขนาดไหนนะ เงินไม่ได้ห่างกันเยอะนะ เอาคิกซี่ออกก่อนนะ ไปละ เรียกต้องตัดตัวน่ารำคาญออกไปก่อนหนึ่งตัว ระวังลิงนะครับระวังลิงนะครับ ลิงอ้อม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 มาเข้านาตยานะ <coughs> สวย <coughs> ไม่มีกิกซี่มันจะเล่นง่ายตาเนี้ย มาเอา dark มาเอาอะไรก่อนก็ได้นะครับ แท้งยังไม่น่าไหวนะ โอ้ยยอดยิงฟรีเลยปัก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  ยังไม่เกิดนะ โอ้บาดิ ผมเกิดยังไม่มีอันเตะดิเหลืออีก2ตัวนะครับ เอา dark ไหม เฮ้ย ย้อนตี dark กับผมไหม มันไม่เอาเหรอ ฝั่งนี้เขามาเช็คไอ้นี่นะครับ เอ้ยช่วยวิบทันไหมนะ ไม่ทันแล้ว ต้องรอสอง carry damage หาย damage มันหายเลย ต้องติดสายฟ้า ต้องรอ carry เราเกิดก่อนนะครับ มาเติมเลือดก่อน ฝั่งนู้นน่าจะมีเนี้ย ก็อยู่ตรงนั้นแล้วนะ ไม่เข้าไปช่วยกันหน่อยเหรอ เออนะ เขาไปยืนแทงให้อยู่ตั้งนาน สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ <coughs> เฮ้ย <coughs> ทีมกำลังดีปล่อยมันเถอะ ให้มันจบเกมนี้ก่อนแล้วค่อยไปด่ากัน <laughs> สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยครับยินดีต้อนรับนะครับ UTriedGamer จ้า <coughs> โอ้ไม่น่าทันอะไรอย่างงี้ เหลือตัวโลกอะ ไป ตัวโลกกับยอนไปตี dark กันดีกว่าปะ สนใจ dark ไหมสนใจ dark ไหม เมดมันดีแล้ว <coughs> ไปมาเอาดาวดีกว่าเร็ว ปล่อยให้เขาทะเลาะไหมเร็วๆ เราก็ตั้งใจเล่นของเราก็พอนะครับ15 วิมี ulti นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ไปช่วยยอนไปช่วยยอนช่วยยอน ช่วยยอน ตี dark ได้นะครับ ตี dark ได้นะ มาช่วยตี dark หน่อยแล้วช่วยตี dark หน่อยเร็วแป๊บเดียว ฝั่งนู้นเขาไปโซนระวังลิงนะครับ ระวังลิงนะ ulti ไม่พอนะครับ ulti ยังไม่มาอ่ะ ลิงอยู่บนนะครับ ลิงอยู่บนนะครับ นี่มาช่วยตี dark หน่อยเร็วนะ
Team has destroyed a tower.
โอ้ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว
Ally has been defeated.
เราตีได้ไม่สนใจใคร <laughs> เอาคลิปลงดีไหมคลิปเนี้ย <laughs> ลงพรุ่งนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะ ความบันเทิงนะครับ ป่าไม่พันนี้นะป่าเรียกป่าฟิกเกอร์เหรอ ต้นแบบ first one เฮ้ยชนะต่อเดือน5 ครั้งเลยเหรอ เกมนี้คิดว่าจะบรรลัยซะแล้ว ให้กับความพยายามแล้วก็ความไม่โยนแล้วกันนะ ขอบคุณมากๆเลยที่ไม่โยนกันนะครับ <coughs> อย่างน้อยๆเขาก็ยังตั้งใจเล่นกันนะครับ ลิงฝั่งนู้นเล่นดีนะ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะครับ ทั้งลิงทั้งแวนนะฝั่งนู้นนะ <coughs> แต่ทาชิครับมาเจอ offlane ผิดคนไง เป็นไง เจอแม็กดับสายฟ้าเลย ไอเทมลับชิ้นสุดท้ายนะ <laughs> ไอเทมลับชิ้นสุดท้ายนะครับ